เบิ่งติล่ะ อยู่ใต้ใบไม้พี่น้อง อยู่ใต้ใบไม้ <laughs> เคลียร์แฮงเพิ่นเละถิ่มไปได้นี่ เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวแป๊บ พี่น้องก็แบบว่าเห็ดอันนี้บ่เคยเห็น แม่นค่ะ เห็ดอันนี้ขนาดฝรั่งบางคนก็ยังบ่รู้จักเลยจ้ะ เห็ดที่นี่ทางฝรั่งถึงจะรู้จักนะ เอาจริงๆ ก็คนที่ชอบเห็ดถึงจะรู้ นี่ค่ะ โอ้ พี่น้องเห็นดอกน้อยๆ เพิ่นนี่ โอ้ย บักหลายเลย สวัสดีจ้า แต่ว่า <laughs> มื้อนี้เข้าป่าอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้เข้าป่าอีกแล้ว นั่งบ่อยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนตก ก็ย้านเห็ดเน่าก่อน ก็เลยเข้ามาป่ามาหาเห็ด พาพี่น้องไปหาเห็ดอีกค่ะ เข้าไปเลย มาหม่องเก่านั่นแหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าเก็บมื้อนั้นมันบ่ทันได้เบิดจ้ะ ก็ย้านเห็ดมันเน่า โอเค เฮาไปกันเลย พี่น้อง ก็เดินมาถึงที่เก็บเห็ดแล้ว เราก็มาเห็นตัวนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นบ่นี่ นี่ค่ะ ตัวนี้ตัวเล็กๆ ค่ะ เดี๋ยวจับให้ดูนี่ค่ะ อันนี้แบบใหม่อีกบ่ ตัวเพิ่นผอมๆ ตัวนั้นเพิ่นอ้วนๆ ลายๆ อันนี้แบบใหม่อีกอะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เหมือนจิโกะบ้านเฮา จิ้งจก ดอกสวยมากดู นั่งจับตัวไอ้นั่นเล่นแล้ว ก็เลยเคลียร์ตรงนี้ ก็เลยเห็นเลยจ้ะ เนี่ย โอ้ย นี่ค่ะ เนี่ย วางอันนี้ลงนี่ หม่องที่เก็บเมื่อวานนี่แหละจ้ะ เอามีดมา เอากรรไกรมา อู้ ตัวนี้แข็งๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง หม่องที่เคยหา ก็เปิดตามเนี่ยค่ะ แล้วนั่นเมื่อวานนี่ นี่เห็นปะ เมื่อวานนี่เก็บกำลังอันมาบ่ฮอดนี่เนาะ แต่ทางเนี่ยดอกสวยๆ เลยค่ะพี่น้อง ก็กะว่าจะถิ่มไว้ถ้ามาเก็บกับน้องทยาแล้วค่ะ ผัดน้องเพิ่นมาบ่ได้พี่น้อง เพิ่นพอดีฝนตกจ้ะ ก็เลยเปลี่ยน เราก็เลยเข้ามาหาใหม่อีกทีจ้ะ มาคนเดียวอีกแหละ อันนี้ปาด ปาดเป็นพร้อม ใส่ถุงมือข้างเดียว โอ้ พี่น้อง นึกว่าแต่สิเห็นดี เคลียร์บักโดนแล้วยังบ่เห็นอยู่จ้ะ ดูค่ะนี่ แข็งๆ ขนาดฝนตกใส่ ดอกเล็กๆ อยู่ก็มีจ้ะ เพิ่งออก อุ้ย นี่ดอกใหญ่ นี่จ้ะ ก็อยู่ใต้ใบไม้สิพี่น้อง ต้องเปิดเอา พี่น้องก็แบบว่าเห็ดอันนี้บ่เคยเห็น แม่นค่ะ เห็ดอันนี้ขนาดฝรั่งบางคนก็ยังบ่รู้จักเลยจ้ะ เห็ดที่นี่ทางฝรั่งถึงจะรู้จักนะ เอาจริงๆ ก็คนที่ชอบเห็ดถึงจะรู้ พี่น้อง โอ้ <laughs> เคลียร์ถูกเมื่อกี้เนี่ย แตกเลย อันนี้เฮาไปล้างแล้วเพิ่นก็โอเคเด้พี่น้อง เห็นนิ่มๆ จังซี้ <laughs> หมู่เพิ่นว่า โอ๊ย ล้างแล้วคือเป็นตาฮักแท้ ตะเปาะแตะแปะอยู่ว่าซั่น โอ้ โทรศัพท์ก็ ขากล้องก็บ่เป็นใจจ้ะพี่น้อง นี่จ้า โอ้ ดอกน้อยๆ เพิ่นกำลังขึ้นก็มีแถวนี้ ตอนนี้ยังดอกเล็กๆ ขึ้นเยอะอยู่จ้ะ แต่ว่าเฮากวนเพิ่นดอก เพิ่นก็บ่ค่อยใหญ่ดอก แต่ว่าเพิ่นก็เปื่อยเนาะ เนี่ย ดอกเล็กๆ นี่เริ่มเปื่อยแล้ว เนี่ย ดอกขาวๆ เล็กๆ ก็ยังจะขึ้นมา แต่ว่าจะโตหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง เพิ่นก็บ่ได้โตเบิดดอกพี่น้อง บางเทื่อก็เปื่อยถิ่มก่อนค่อยใหญ่ ใหญ่บ่ได้ นี่อันนี้ดอกบานเพิ่นน่ะ ยังไม่ได้เคลียร์เลยพี่น้องนี่ เห็นโผล่ขึ้นมานี่ค่ะ เอ้ย นี่ค่ะ ดอกสวยๆ แล้วค่ะ นี่มีดอกเล็กๆ กำลังขึ้นด้วย แต่ดอกใหญ่นี่เยอะเลย อุ๊ย อุ๊ย ดู ดู มาทางนี้ก็มีอีก ดู ดู ตรงนี้ทั้งหลายนี่ ต้องเคลียร์ค่อยๆ เด้อพี่น้อง อย่าว่าเด้อค่ะ อัน อุ้ย จะเป็นอันนั้นนี่ บ่แม่นเด้พี่น้องจ้ะ <laughs> เคลียร์แฮงเพิ่นเละถิ่มบ่ได้นี่ เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวแป๊บ เนี่ย ถ้าน้องทยามาเนี่ยได้เยอะเลยจ้า เพราะว่าเห็ดเขาค่อนข้างจะแบบออกวงกว้างอยู่ ปกติเคยฮู้ว่าเพิ่นออก แต่ว่าบ่ค่อยเก็บ เก็บไปนิดเดียว แถวๆ นี้แหละ ก็เลยจำได้จ้ะ ก็เลยมาที่เดิม อู้ อันนี้กำลังดีเลยค่ะ ดอกอ่อนๆ แข็งๆ หมายถึงว่าดอกแข็งๆ สวยๆ อะค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างนี้เลย โตๆ ทั้งนั้นเลยเนี่ย ล้างง่ายพี่น้อง เห็นจังซี่ล้างง่ายจ้ะ อุ้ย ดอกอ่อนเพิ่นก็พยายามจะบ่ให้ถูกดอกอ่อนเนาะ เผื่อ แต่ว่าเราก็คงไม่ได้มาเก็บที่เดิมหรอก เพราะว่าจะมาเคลียร์ซ้ำรอยเก่าก็บ่ปานใด นี่เต็มกำมือเลย ถุงมือก็ขาว เห็ดก็ขาว โอ้ นั่งเก็บเห็ดอันนี้ปวดแข้งปวดขาดิพี่น้องเขาบอก <laughs> โอ้ ขึ้นไปฮอดพุ้น พุ้น พุ้น ลามขึ้นไปฮอดพุ้น นั่งเก็บอยู่นำพื้นนี่แหละ บ่ได้ลุกจักเทื่อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you, thank you everyone for watching. Ooh, I found one more, found more. Look over here. Ooh. Right here, look at that. Ooh. No, no, I have to move the stick. Wow. Oh.
ว้าว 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 โอ้ two over here. โอ้ พี่น้อง เดี๋ยว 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 Look at this. Look at that. Look at that. โอ้โห เบิ่ง เบิ่ง อ่อนๆ นะคะ ว้าว Look at that. เออ เบิ่ง เบิ่งติล่ะ อยู่ใต้ใบไม้พี่น้อง อยู่ใต้ใบไม้ อยู่ใต้ใบไม้ ว้าย ดอกเล็กๆ ก็เยอะเลย แต่ว่าคงบ่เกิดแล้วแหละ หมายถึงคงไม่โต นี่ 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 นี่ค่ะ ดูสิ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เขาจะออกล้อมต้นไม้จังซี้ค่ะ เห็นปะ เออ นี่ ตัวนี้ก็สิมีเบิดเด้อพุ้นน่ะ เห็นปะ นี่ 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 โอ้ย ปวดแขน ยื้อไกล อู้ พี่น้อง อู้ นี่ ตรงนี้มันเป็นดอกบาน บางหัน ดู มีอีก มีอีก ดู นู่น ดู ดู ดูค่ะ ดู นี่ดอกบานก็มี ว้าว ขาวเต็มเลยจ้ะ Look at that. This is all the shrimp of the woods. This one, I don't know what they call, but they have like this and turn to like this, like this. Queer, cool mushroom. เนี่ย ก่อนบัดนี้ จะเอาดอกบานไปนำ แต่ว่าบ่ได้เอาถุงมา ลืม <laughs> แล้วก็เอาตะกร้าเล็กด้วยนะ เพราะว่าย้านฝนตก ก็เลยคิดว่า อุ้ย มาเก็บแป๊บเดียว พี่น้อง ต้องขอโทษด้วยเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดใจฮ้อน คือเก็บช้าแท้ว่าติ พี่น้องจ้า <laughs> มันอ่อน เก็บเร็วหลายมันก็เละจ้า หลายๆ คนเพิ่นบ่รู้จักเด้อค่ะนี่ เห็ดอันนี้ เพิ่นบ่เคยเห็น พี่น้องเห็นดอกน้อยๆ เพิ่นนี่ โอ้ย บักหลายเลย แต่ว่าเคยแล้ว เห็นจังซี่แหละ แต่บ่ใหญ่ ฝ่อหมดจ้ะ อันนี้ดอกใหญ่ก็เริ่มฝ่อ เชื้อเพิ่นหลายหลาย ก็บ่รู้ว่าเห็ดอันนี้เพิ่นจะออกฮอดฤดูใดจั่งซี้นะคะ ความเพิ่นออกยาวส่ำใด อายุเพิ่น บ่คือเห็ดอย่างอื่นนะ เพิ่นจะออกแบบบ่โดนอะจ้ะ หรือว่าเฮาบ่สนใจเพิ่นหรือจั่งใด We don't know how long they grow. อุ๊ย อันนี้ก็รากไม้ ว้าว เอาต้มยำเมื่อวานนี่ <laughs> แฟนมักหลายพี่น้อง เขาบอกว่าแฟนน่ะ กินเห็ด มักเห็ดพี่น้องจ้ะ My husband, he love mushroom, so I can, all the mushroom I pick, my husband love it. เขาชอบอะ เฮายังบ่กินท่อเขาเลยเด้ แต่ว่าเห็ดเผิ้งเพิ่นบ่ทันได้ให้เพิ่นกิน ให้เพิ่นซิมแล้วเพิ่นว่าแซ่บ แต่ว่าตัวเองนั่นแหละยังไม่กล้าให้เขากิน ทั้งที่เพิ่นกินทุกชนิดเห็ด <laughs> แต่ว่าเห็ดผึ้งยังไม่ให้แกกิน สวยแล้วจ้ะ น้องแป๊บเดียว <laughs> เป็นจั่งซี้ตั๊ว ถ้าเอาตะกร้าเล็กมา นี่ค่ะ โอ้ จะเอาเต็มตะกร้านี่ก็พอเนาะพี่น้อง
ค่ะ ทุกคนค่ะ มาถึงช่วงนี้ก็ต้องฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าคลิปมันยาวเหลือเกิน เดี๋ยวเอามาไว้ EP ที่ 2 ต่อจากคลิปนี้เนาะจ้า เก็บเห็ดตรงนี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมจ้า